สวัสดีค่ะ ครูทิพย์สอนถักกระเป๋าวายูค่ะ วันนี้จะไม่ได้มาถักอะไรให้ดูนะคะ แต่ว่า วันนี้จะมาทำเครื่องประดับสำหรับกระเป๋าวายู ซึ่งก็จะใช้ ลูกปัดนะคะ ให้มาอยู่ในคอลเลกชันทุกๆแบบนะคะ ที่ได้ผลิตขึ้นมานะคะ เพราะว่าลูกปัดเนี่ยไม่เคยตกเทรนเลย ส่วนตัวครูทิพย์เองนะคะ ก็ชอบงานลูกปัดมาตั้งนานแล้วนะคะ ก็เลย ได้หยิบยกนะคะ ทั้งสองอย่างนี้นะคะ การผสมผสานของเส้นไหม นะคะ แล้วเอามาผสมกับ งานลูกปัดนะคะ ให้เป็น คอลเลกชันที่จะ ส่งต่อให้ลูกค้าต่อไปนะคะหากใครสนใจเทคนิคในการถักกระเป๋าวายูนะคะ และเทคนิคอื่นๆเกี่ยวกับ งานถักกระเป๋านะคะ ก็สามารถ ติดตามช่องไว้ และส่วนใครที่อยากจะมีสินค้าแฮนด์เมดที่เป็นแฟชั่นระดับโลกไว้จำหน่ายอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ เป็นอีกหนึ่งสินค้าที่น่าจับต้องมากๆ ก็สามารถ
นะคะ
inbox ทักทายมาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ